เจ้าขายหน่อไม้ เจ้ามีใบยานางบ่?
บ่
สินค้าส่วนใหญ่แล้วเป็นพี่เวียดพี่จีนหมดเลย เห็ดไทยแกงหน่อไม้บ่ใส่ยานาง จบพร้อมเสิร์ฟ เรียบร้อย
ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກຄົນ ມື້ນີ້ກະຊິພາບ່າວຫຳແຫຼໄປຊື້ຜັກຢູ່ຕະຫຼາດບຸນເໜືອເດີ. ບ່າວຫຳແຫຼຊິແກງໜໍ່ໄມ້ສູ່ກິນ ລາວວ່າຊິພາລາວໄປເລາະຕະຫຼາດກ່ອນ. ບ່າວຫຳແຫຼຂັບລົດມໍເຕີໄຊໄປຊື້ເຄື່ອງແກງໜໍ່ໄມ້ ໄປເບິ່ງນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງ.
สวัสดีครับผม มาพบกับผมอีกเช่นเคย บ่าวย้อม เมืองสกล ในช่องหำแหล่ Studio นะครับ วันนี้เราจะพามาเลาะตลาดสดเมืองบุญเหนือกันนะครับ อันนี้ตลาดสดตัวเมือง มากับสาวลาวคือเก่า อันนี้คือเชอร์รี่ดอย หมากมันกับหน่อไม้ หน่อไม้นี่ดูทรงแล้วน่าจะหลายวันแล้ว เหี่ยว เริ่มเหี่ยวแล้ว หลายวัน อันนี้น้ำอ้อย โอ้ อันนี้น้ำอ้อยนะครับ
นี่ไง โอ้ มะขาม
มะขามเอา เดินก่อน เดินก่อนนะครับ มะเขือก็มีนี่ มะเขือก็มี ผักหอม กระเทียม อันนี้เต้าหู้ อันนี้คือตลาดสดเมืองบุญเหนือ ก็มีร้านขายผักเยอะมากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผักคล้ายๆ กัน อันนี้ผักอะไร ต้นหยังอันนี้ ต้นหยังอันนี้ ใหญ่กระโดดเลยนี่
ต้นบุหรี่ได้นะ
อันนี้ต้นบุหรี่บ่ ต้นบุหรี่ อันนี้ต้นหยังอันนี้ หอมใหญ่ ปะโถ ใหญ่แต๊ๆ อ๋อ ปลูกเองหรือว่านำเข้า คิดว่าน่าจะนำเข้าเนาะ มีบ่ หอมใหญ่ๆ แบบนี้ บ่มีนะเนาะ น่าจะนำเข้าจาก น่าจะพี่จีน อันนี้เห็ดฟาง แม่นบ่เห็ดฟางอันนี้
เออ
อันนั้นน่าสิแพง อันนั้นน่าจะแพงกว่า เอาตัวบ่สดก็ได้ ถูก เดี๋ยว อันนี้ชาเหรอ อันนี้เป็นชาอัดแท่งเหรอ โอ้ ชาอัดแท่ง อันนี้คืออีหยังนี่
เต้าหู้
ฮะ
เต้าหู้เหม็น
เต้าหู้เหม็น เฮ้ย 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 ยอดฟักทอง
ยอดໝາກເຕົ້າ.
ใช้ได้ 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 อันนี้ก็ใช้ได้ แต่มันมัดใหญ่แท้เนาะ. ນີ້ເຫັດຫູໜູນະ ແມ່ນບໍ່?
ເອີ ອັນນີ້ເຫັດຫູໜູ.
ເອີ ເຫັດຫູໜູ ເອົາບໍ່ລະ? ເທົ່າໃດອັນນີ້ນະ? ອໍ ມັດອັນນີ້ເດ?
10,000 ຄືກັນ.
10,000 ຄືກັນ 10 ກວ່າບາດ. ອັນນັ້ນເທົ່າໃດນະ? 5,000 ອັນໜຶ່ງ.
ເອົາຢູ່ບໍ່?
ອັນນີ້ມັນຫຼາຍແທ້ເນາະ ແບ່ງ 5,000 ໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ຫຼາຍເນຍ.
ບໍ່ຫຼາຍບໍ່? ອ່ະ ເອົານະ ເອົາໜຶ່ງ. ອະໄລອີກ? ເອົານີ້ນຳ ເອົາກ່ອງໜຶ່ງ. เห็ดหูหนู อันนี้ก็คือ 10 บาทนะครับ ประมาณ 8 บาท 9 บาท
ອັນນີ້ຂາຍ
เอาอันหนึ่งได้บ่ล่ะ? เอาสองอันเหรอ? งั้นเอาสองอัน เอาหยิบไป อันนี้คือบรรยากาศตลาดเมืองบุญเหนือ ตีนไก่ อันนี้คือมัน ມັນຫຍັງບຸ? แตงนะครับ แตงกวา อันนี้ขายเป็นกี่กิโล? โลหนึ่ง 15,000 15,000 ก็ประมาณ 20 บาท 20 กว่าบาท ไอ้ส่วนใหญ่แล้วผักพวกนี้นำเข้าเด้เนาะ ແມ່ນບໍ່? ผักนี่นำเข้าแม่นบ่? นำเข้าจากนอกประเทศแม่นบ่?
ອັນນີ້ຂອງຫວຽດ.
อ๋อ มาจากเวียด อันนี้ก็คือผักในประเทศเฮาเนาะ
ເອີ ແມ່ນ.
อันนี้คือภายในประเทศ นี่ภายในประเทศ ອັນນີ້ເດ?
ອັນນັ້ນຂອງ ອັນຕົວນີ້
ນຳເຂົ້າຄືກັນ. อ๋อ อันนี้พี่จีน อันนี้พี่เวียด แล้วก็
อันนี้ ອັນນີ້ຂອງເຮົາ.
ອໍ ນີ້ຂອງບ້ານເຮົາບໍ່? ອໍ ມີປູກເນາະ ຢູ່ແຖວນີ້ເນາະ. ອໍ ອັນນີ້ຄືນຳເຂົ້າຈາກຫວຽດໝົດເນາະ ຂອງພວກນີ້. ໄຂ່ນັ້ນ พี่ อ๋อ พี่จีน ຜັກໃຫຍ່ໆນະກະແມ່ນເນາະ. <laughs> ໃຫຍ່ແທ້ໆ ໄປ เดินเลาะต่อ
ย่านาง
ໃບย่ານາງ ເອີ ແຖວນີ້ບໍ່ມີເລີຍແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ຮູ້ແລ້ວ ເພາະວ່າພວກເຮົານີ້
ໂອ້ ຢູ່ນີ້ບໍ່ໃສ່ຢານາງມັນກໍບໍ່ແມ່ນລະເຮີ້ຍ. ແກງໜໍ່ໄມ້ບໍ່ມີຢານາງນີ້ມັນກະ <laughs> ປະເທດໄທແກງໜໍ່ໄມ້ບໍ່ໃສ່ຢານາງນະ. ເອົາຈັກອັນ ເອົານັ້ນເນາະ ອັນໜຶ່ງກໍພໍແກງກິນເທື່ອດຽວ. 5,000 นะครับ ก็ประมาณ 8-9 บาท ມີໃບย่ານາງບໍ່? ใส่แกงหน่อไม้นะ ส่วนใหญ่แล้วผักก็จะคล้ายๆ กัน มะอึ เฮ้ย ເອົາໜ່ວຍນ້ອຍ ເອີ ໜ່ວຍນ້ອຍໆ ເອົາໜ່ວຍໜຶ່ງ ອ່ະ ເອົາຕົວນີ້.
3,000 2-3,000 มั้ง ประมาณ 5 บาท สินค้าส่วนใหญ่เป็นพี่จีนนะครับ นี่ สินค้าพี่จีนเริ่มเยอะขึ้นมา พร้อมผัก ผักนี่ก็มาจากพี่จีนพี่เวียด ใบย่านางบ่มี ປ້າ ຫາຊື້ໃບย่ານາງຍາກອີ່ຫຼີ. สินค้าก็จะเป็นพี่จีนพี่เวียดซะส่วนใหญ่ อยู่ในตลาดสดนะ นี่ไง ມີຢານາງບໍ່? ຮູ້ຈັກຢານາງຢູ່ບໍ່? ຮູ້ ອໍ ແຕ່ບໍ່ມີເນາະ.
ອັນນີ້ຂາຍ 5,000.
ເອົາມັດໜຶ່ງກໍພໍ. ອັນນີ້ຜັກແປ້ນ ແມ່ນບໍ່ວະ? ອັນນີ້ເພິ່ນເອີ້ນວ່າຜັກຫຍັງນີ້? ອັນນີ້ຜັກກະດູກ ຜັກກະດຶກ
ໝາກກະດຸມ
ໝາກກະດຸມ. ຜັກສະໄລຕົວນີ້ແມ່ນບໍ່? ຜັກສະໄລຂົມໆນະແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
<laughs> ບ້ານເຮົາເອີ້ນຜັກສະໄລ. ເອົາມະເຂືອນີ້ໄປນຳ. ມະເຂືອຂາຍແນວໃດ?
20,000.
ເອົາ 10,000 ກໍພໍ. ມາ. โอเค เรียบร้อย มีอะไรอีก ອັນນີ້ກໍໄດ້ການ ອັນນີ້ກໍໃຊ້ໄດ້ໃນແກງໜໍ່ໄມ້ນີ້. ບວບ ມັນເຂົາເອີ້ນມາຫຍັງອັນນີ້?
ພໍແລ້ວ ພໍແລ້ວ.
ແຕ່ພໍແລ້ວ ເຮົາບໍ່ມີນ້ຳ ບໍ່ມີຢານາງລະ ຈົບລະເຮົາຫະ. ຜັກຕິວບໍ່ນີ້ຮະ? ອັນນີ້ເພິ່ນເອີ້ນຜັກຫຍັງ? ມັນປ່ຽວໆ ສົ້ມໆ ບໍ່? ບໍ່ແມ່ນຜັກຕິວແມ ຜັກຫວ້າ ເພິ່ນວ່າຜັກຫວ້າ. ຜັກຫວ້າຄືຜັກອະໄລ?
ອັນນີ້ນີ້
สินค้านะครับ โอ้ อยู่ในตลาดพี่จีนนี่ ตอนนี้อยู่ในตลาดสดพี่จีนจะครองตลาด มันก็จะมีพี่ไทยแค่แบบเล็กน้อยนะครับ สินค้าส่วนใหญ่แล้วเป็นพี่เวียดพี่จีนหมดเลย ข้าวเจ้า กิโลหนึ่งคือ 22,000 ต่อกิโลมั้ง กิโลหรือเปล่า เขียนแต่ข้าวเจ้าแล้วก็ 22,000 ข้าวเจ้ามะลิ โอ้ ข้าวเจ้ามะลิอีก ข้าวอะไรนะ ข้าวเหนียวหรือเปล่า กิโลละ 20,000 ข้าวหนาว ข้าวเหนียว
ข้าวหนาว
ข้าวหนาว ข้าวเหนียว ข้าวหนาว ข้าวเหนียวเนาะ
ข้าวหนาว ข้าวเหนียว
ข้าวหนาว ຄືກັນບໍ່? ຄືກັນເນາະ.
ข้าวเจ้าไร่ จากที่เรียนรู้มาก็คือสีขาวๆ นี่จะมาจากต่างประเทศ พี่จีน อย่างเงี้ย ไข่เมืองลาว สีจะเป็นน้ำตาลน้ำตาลสักหน่อย เป็นไง กะทิชาวเกาะ
มีไอ้ของอะไร
มะขาม มะขาม อันนี้เปรี้ยวหรือหวาน
ส้ม
ส้ม ไม่เปรี้ยวไม่หวานแต่ส้ม
เท่าไหร่
โอเค
10,000.
10,000 บ่ ເອົາອັນໜຶ່ງ ใส่ถุง เนี่ย นั่นละ มีแต่เห็ดกระด้างกับเห็ดฟาง เห็ดหูหนู อันนี้หมูนะครับ ມີນ້ຳຢານາງບໍ່ວະ? ปลาร้า ปลาร้า เอาปลาร้าเฮ้ย ปลาร้า ปลาร้า ปลาจ่อม อย่าลืมกอยขี้กะป๋อม อันนี้มันอะไรนี่เธอ
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งเหรอ โอ้ ขายเป็นขวดอย่างนี้เลยเนาะ อันนี้เป็นเห็ดหลินจือเหรอ เห็ดหลินจี อันเดียวกันไหมกับเห็ดหลินจือ ຄືກັນຫັ້ນແຫຼະເນາະ. <laughs> มีปะล่ะ เอาดิ
ອັນນີ້ຂາຍແບບໃດ?
ນີ້ ຕົວນີ້ບໍ່ມັກຫວາ?
ໂອນ.
อ๋อ แล้วตัวนี้เท่าไหร่ สิเอาสองอย่าง
ອັນນີ້ຫວາ?
อันนี้ขายยังไง
ໄລ່ໂລ 30 ໃຫ້ລະແມ່ ເອົາເທົ່າໃດກໍໄດ້ ຖ້ວຍໜຶ່ງ 10,000.
ບໍ່ເອົາຫຼາຍແມ.
ເອົາໜ້ອຍໜຶ່ງກໍໄດ້ ເອົາ 5,000 ຫວາ?
ແມ່ນໆ ເອົາສັກ 5,000 บาท เฮ้ย 5,000 บาท 5,000 ກີບ. <laughs> ເອົາຂ້າງລ່າງນຳ ເອົາຂ້າງລ່າງ 5,000 ຄືກັນ. 5,000 ບາດວ່າຊັ້ນ. <laughs> ຫຼົງ ຫຼົງ. นี่แหละ นี่นะ ฝาเหลืองนี่ ตำส้มตำพร้อมหา นี่แหละ ซื้อสองขวดเลย โอเคครับผม ก็เรียบร้อย บรรยากาศการเลาะตลาดเมืองบุญเหนือนะครับ วันนี้ก็ซื้อของเสร็จนะครับ สิ่งที่ไม่ได้ก็คือน้ำย่านาง ไม่ได้น้ำย่านางนะครับ ເຈົ້າຂາຍໜໍ່ໄມ້ ເຈົ້າມີໃບຢານາງບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ມີເດີ.
ຂາຍໜໍ່ໄມ້ ນຶກວ່າຊິມີ. <laughs> โอเคนะครับ สรุปแล้วก็คือไม่ได้ใบย่านางนะครับ แกงหน่อไม้ไม่ใส่ย่านาง อ่ะ ตามนั้นครับ ส่วนใหญ่แล้ว 80% นี้เป็นสินค้าจากพี่จีนกับพี่เวียดนะครับ สินค้าพี่ไทยจะเหลือประมาณสัก 20 แล้ว 20% ผักแล้วก็เครื่องปรุง โอเคปะ กลับบ้านกัน บรรยากาศทางกลับบ้าน หลังจากมาจ่ายตลาดนะครับผม มาเลาะตลาด ทางกลับบ้านก็จะวิวจะดีสักหน่อย ແມ່ເຖົ້າຕົ້ມໜໍ່ໄມ້ຖ້າ ເພິ່ນບໍ່ເຄີຍແກງໜໍ່ໄມ້ ເພິ່ນເອົາໜໍ່ໄມ້ເປັນຕົ້ນເປັນຕົ້ນລົງເລີຍແມ ເຮັດເປັນຕ່ອນນ້ອຍໆ ແນ່ລະ ໃນການ ນີ້ ພາແມ່ເຖົ້າແກງໜໍ່ໄມ້ ຢູ່ນີ້ເພິ່ນບໍ່ແກງໜໍ່ໄມ້ ເສຍດາຍຢ່າງດຽວຄືມັນໄມ່ມີນ້ຳຢານາງ ແມ່ນຊັ້ນນີ້ຄັກ. ແມ່ເຖົ້າບໍ່ເຄີຍແກງໜໍ່ໄມ້ ມື້ນີ້ລູກເຂີຍຊິພາແມ່ເຖົ້າແກງໜໍ່ໄມ້ ເສຍດາຍຢ່າງດຽວ ບໍ່ມີນ້ຳຢານາງ. ຮຽບຮ້ອຍນະຄັບ ເຫຼືອແຕ່ໃສ່ຜັກລົງໄປ. ປະເທດໄທແກງໜໍ່ໄມ້ບໍ່ໃສ່ຢານາງ. ອັນນີ້ຄັບ ທ່ານຜູ້ລໍກິນ ຫົວໜ້າ ທ່ານຜູ້ຊົມ ໃສ່ເຫັດຫູໜູ ໃສ່ນູ້ນນີ້ນັ້ນ ໃສ່ຜັກລົງໄປ ເປັນອັນຈົບ
ໄມ່ມີນ້ຳແລ້ວ
ເປັນອັນຈົບພິທີຄັບ.
ໝໍ້ໄວ້ເລີຍ
ຮຽບຮ້ອຍ. ອັນນີ້ຄືສຸດຫຼໍ່ປະຈຳໝູ່ບ້ານ ຜູ້ສາວຍາດກັນຢູ່ພຶມໆເດີ. ສຸດຫຼໍ່ນີ້ຮະ ສາວດຶງແຂນເອົາໄປຄົນລະທາງໄປເດ້. ຈົບພ້ອມເສີບ ຮຽບຮ້ອຍ
ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ໃສ່ໜໍ່ໄມ້ ໃສ່ຟັກທອງ ໃສ່ໝູ ໃສ່ຜັກເນົ່າ ແລ້ວກໍໃສ່
ເຫັດ
ຕະໄຄ ແລ້ວກໍໃສ່ເຫັດຫູໜູ ແລ້ວພ້ອມເສີບເລີຍ.
ແຈ່ວ
ໃສ່ສອງຖ້ວຍ
ຮຽບຮ້ອຍຄັບ ມັນກໍຈະເຜັດໆໜ່ອຍ. ແກງໜໍ່ໄມ້ພ້ອມກັບເຫຼົ້າຕົ້ມເມືອງລາວ ຊາເມືອງລາວຢູ່ຂ້າງບົນ ບົນບ້ານ. ຄັບ.